สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีภารกิจนะคะ ออกไปรับคนไข้บอกว่าเป็นผู้ป่วยชาย อายุประมาณ 62 ปีนะคะ ซึมหมดสติ แล้วก็เตรียมทีมเตรียมอุปกรณ์นะคะ แล้วก็โทรไปสอบถามญาติคนไข้นะคะ ว่าตอนนี้คนไข้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สอบถามเส้นทางนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปตามเป้าหมายที่เราถามไว้นะคะ ค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย